สวัสดีครับ เข้าเข้าดูไหม
ไม่
วันนี้ ช่องคนโนนเหลี่ยม จะพาไปเที่ยวจันทบุรี กับทีมงาน มีหลายช่องมีหลายช่อง อันนี้ช่องอะไรเนี่ย อันนี้ช่องอะไร
เมซี่ไฟติ้ง
ไม่สีไฟติ้งอ้าวข้างหลังก็ช่องอะไร
เมซี่ฟิตฟิตน้องชวนพี่ท
ช่องอะไรครับ ลองชวนพี่ดำวันนี้มาสามช่อง จะพาคุณ ไปเที่ยวทะเลจันทบุรี เดี๋ยวเจอกัน ที่จันทบุรี ช่วงนี้กำลังเดินทางครับ มันกลับหน้ากล้องยังไงอ่ะ
ไม่รู้มีปะ อุ้ย ไม่ใช่
งงงงงง
<laughs>
โอเคได้เจอกันครับได้เจอกันช่วงนี้เดินทางอยู่ทริป สองวันหนึ่งคืน จันทบุรี โอเคครับ เฮ้ไหนเฮ้ไหนเฮ้ไหน อันนี้อัพ YouTube นะ วันนี้ก็มาล่อง ล่องเรือ จังหวัดจันทร์ เราจะไปดู ดูเหยี่ยวล่องเรือ
กินเหล้าชมเหยี่ยว
เขาเรียกว่าเรือรถแห่ไอ้เรือแห่เรือแห่
พี่อาร์ตตกสไลเดอร์เปล่า
อันนี้ช่องอะไรนะ ช่องอะไรแนะนำหน่อย
น้องชวนพี่ทำอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะฝากกด
กด
subscribe กดไลค์ กดแชร์
แต่ขายของเก่งขายของเก่ง
แล้วก็บางก็บางบางแก
เฮ้ยโอ้โหคณะใหญ่คณะใหญ่ เยอะเยอะครับเยอะนักท่องเที่ยวเที่ยวเยอะครับวันนี้เป็นวันหยุด หยุดยาว หยุดสี่วันชดเชยวันสงกรานต์ แต่วันนี้คณะเราก็มาเที่ยวสองวันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับช่องคนโนนเหลี่ยม เดี๋ยวตอนเย็นก็มีกินต่อ
ว่าไงนี่ยูทูบเบอร์ตัวเนี่ย กดซับ
โอเค อัดวิดีโอ
อันนี้อันนี้ช่องช่องคนโนนเหลี่ยม
แม่ว่ามันจะ เลยนอนเลย อาชาดูเดียว เฮ้ยน้องมาเอาป่ะเนี่ย
น้องอัดวิดีโอ เห็นค้างไว้น
เอ้ย ยังไงเขาโยนเหยื่อให้มันเนี่ย
เอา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 
อารัชาเต้นด้วยแล้ว
นัชชามาเต้นแล้วลูกเดิงตึงแล้วนัชชาแล้วเดิงตึงแล้ว
เต้นเลยแล้วเดินเดินเดิน
แน่นะเต้นเร็ว
เต้น
นี่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เต้นอาจารย์โอมเร็ว อาจารย์โอมเร็ว เหมือนอาจารย์โอมหน่อยได้ไหม
เป็นการ เป็นการล่องแพที่สนุก บรรยากาศนะ เวลานี้ จันทบุรี ล่องแพ นี่ แพเรา ที่พักเรามีนี่ด้วย มีเรือกระด้ง แนะนำเลยนะครับ บ้านชายเลนโฮมสเตย์ มีเรือกระด้ง ให้บริการด้วย มามีคนมาเยอะครับเยอะเยอะ มาเล่นน้ำกัน อ่ะ มาดูมาดูเขาลงเรือกระด้งกัน เรือกระด้งเขาบอกหนึ่งเดียวในไทย ในจันทบุรี วันนี้ช่องคนโนนเหลี่ยมไม่ได้มาพากินครับมาพาเที่ยว พาเล่นน้ำ
น้าไปเล่นไหม ไปเล่นบ้างไหม น้าไปเล่นไหม
เรามีโคโยตี้เราก็มา ช่องฟิตฟิต ช่อง เอ้ยช่องอะไรนะ
น้องชวนพี่ทำค่ะฝากติดตามด้วยนะ
น้องชวน
น้องชวนพี่ทำ
น้องชวนพี่ทำใครกิน คนโนนเหลี่ยม
คนนนเหลี่ยมคนนนเหลี่ยมกิน
คนโนนเหลี่ยมกินครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามนะครับช่องฟิตฟิตแล้วก็ช่อง น้องชวนพี่ทำ แนะนำนะครับแพที่เรามาก็คือ บ้านชายเลนบ้านบ้านชายเลนโฮมสเตย์ แนะนำครับ สนุกครับสนุก มาดู ทีมงานอาบน้ำ เฮ้ย ทีมงานเราอาบน้ำ อาบกันอย่างนี้เลยเหรอ บอกให้ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย บ้านชายเลนครับ ฟรีสไตล์กันเลยบ้านชายเลน อันนี้อันนี้บ้านเราบ้านเราครับ แล้วก็นี่อีกหลายหลัง วิวก็สวยงามโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำบ้าน ชายเลน เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ก็ก็จะมี อุโมงค์ป่าจาก อย่างนี้ครับ คือ บรรยากาศยามเย็นไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นดี อย่างเงี้ยโซน สวยงามครับ เดินดูกันเรื่อยๆดูกันได้ยาว ท่องเที่ยวครับวันหยุดหยุดยาว อุโมงค์ อุโมงค์ป่าจาก ธรรมชาติสุดๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ มีมุมถ่ายรูป สวยๆ อันนี้เป็น อุโมงค์ อุโมงค์ป่าจาก สวยๆครับ ภาพมันจะเบลอนิดนึงนะครับ สวยงามครับ ธรรมชาติ บ้านชายเลน โฮมสเตย์